สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com เรื่องจากเมลก่อน
เรื่องจากเมลครับ เรื่องจากคุณปาล์มครับชื่อเรื่องอาจารย์แดงเอ้ยอาจารย์เสื้อแดงครับ
ครับ ตกลงอาจารย์ไหน
อาจารย์เสื้อแดงครับ
อาจารย์เสื้อแดง
ครับ
เชิญ
คุณปาล์มบอกว่าเรื่องเนี้ยประมาณปี2543
อืม
ตอนนั้นคุณปาล์มเรียนอยู่ปี2ที่กรุงเทพ
อืม
แล้วก็ได้เป็นอาสาสมัครอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นน่ะเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่พอดี
อืม
ทางโบสถ์ก็จะจัดกิจกรรมทำค่ายสอนภาษาอังกฤษแล้วก็จะเผยแพร่ศาสนาไปด้วย
อืม
คุณปาล์มเนี่ยก็อาสาว่าจะ เดี๋ยวหาโรงเรียนให้
ครับ
ซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่ตัวเองเคยเรียนอยู่สมัยมัธยมต้นก็คิดว่าอ่ะเดี๋ยวไปติดต่อโรงเรียนเนี่ยจะได้กลับบ้านพอดีเพราะอยู่ทางใต้
อืม ครับ
พอไปถึงโรงเรียนเนี่ยก็คุยกับอาจารย์ก็เดี๋ยวตกลงกิจกรรมจัดวันกันอะไร ก็สรุปที่จัดกัน3วัน2คืนมีนักเรียนร่วมประมาณ60คน
อืม ครับ
คุณปางก็กลับมาที่กรุงเทพอีกทีเพื่อจะเตรียมทำกิจกรรมอื่นๆก็สรุป
อืม
ก็มีอาสาสมัครประมาณ30คน
อืม
ก็นั่งรถไฟจากหัวลำโพงไปถึงหาดใหญ่แล้วก็เหมารถสองแถวเนี่ยไปที่โรงเรียน
ครับ
พอไปถึงข้ามประตูโรงเรียนไม่ได้เนี่ยอยู่ดีก็มีเสียงหมาหอนเห่าหอนหอยโหยหวนไปหมดเลย
อืม ครับ
แล้วบรรยากาศ6 โมงที่โรงเรียนตอนนั้นอ่ะมันปิดเทอมมันก็จะวังเวงวังเวง แล้วรอบๆโรงเรียนอ่ะทั้งสามด้านก็จะเป็นป่ายางทึบๆคุณปาบอกว่าหมาหอนอยู่ประมาณ4-5
อืมอืม
นาทีอ่ะมันถึงจะหยุดกัน
ครับ
แล้วลักษณะของโรงเรียนอ่ะจะเป็นตึกสามชั้นตึกแรกเนี่ยจะเป็นสีฟ้าตึกที่สองจะเป็นสีแดงส่วนตึกที่สามอ่ะจะเป็นสีม่วง
อืม
ตึกแรกเนี่ยอาสาสมัครจะพักกันส่วนตึกที่สองอ่ะก็จะให้นักเรียนคนอื่นที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยพัก
ครับ
ระหว่างตึกอ่ะก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆคั่นอยู่ คุณปาบอกว่าพอไปถึงคืนแรกเนี่ยก็เตรียมสถานที่อะไรไปจนถึงตอนกลางคืนเนี่ยจะแยกย้ายนอนอาบน้ำแล้ว
อืม
คุณปาบอกว่าพอเข้าห้องน้ำไปอยู่ดีประตูปิดใส่หน้าปั้งเหมือนมีคนถีบอ่ะแต่คือไม่มีลมพัด
อืม ครับ
คุณปาล์มยังไม่คิดว่าเป็นเรื่องลี้ลับอะไรก็ อ่ะเดี๋ยวรีบนอนดีกว่าเหนื่อยแล้ว พอวันถัดมาก็มีคนมาร่วมกิจกรรมกัน60คนครบ ก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยววันสุดท้ายอ่ะจะมีให้จัดกิจกรรมแสดงโชว์อะไรนะคิดคอนเซปต์กันมาด้วย
อืม ครับ
กิจกรรมก็ผ่านไปด้วยดี2วันจนวันที่2เนี่ยประมาณ3 ทุ่มคุณปาบอกว่าได้ยินเสียงกรี๊ดอะมาจากตึกของนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมกัน
อืม
ก็คิดว่าเออคงยังไม่นอนกันมั้งก็แบบเล่นหยอกกัน จนถึงตอนเช้าเนี่ยน้องสาวของคุณปาที่มาร่วมกิจกรรมด้วยมาบอกว่าพี่พี่เมื่อคืนหนูอะโดนผีหลอก
อืม
แล้วก็เล่าว่าเมื่อคืนอะตอนที่หนูนอนอยู่ตรงห้องจริยธรรมอะ
ครับ
มันจะไม่มีประตูกั้นแล้วเด็กจะแบ่งกันนอนชั้น2 30คนชั้น3 30คน
อืม ครับ
ปูเสื่อนอนกันตอนนั้นหนูนอนก็คิดคอนเซปต์ว่าจะแสดงโชว์อะไรดีในวันสุดท้าย
อืม
สักพักก็ได้ยินเสียงจากชั้น3อ่ะเป็นผู้หญิงกรี๊ด พอนอนได้ประมาณ15นาทีอะ หนูได้ยินเสียงคนเดินมาตรงปลายเท้าเสียงเหมือนผู้หญิงใส่ส้นสูงเดินมา
อืม
ก็พยายาม ชำเลืองตาแอบมองดูแต่ตรงปลายเท้าก็ไม่มีใครยืนอยู่
อืม
ก็หลับตาอย่างนั้นอีกประมาณ5 ทีก็รู้สึกเหมือนมีคนเอารองเท้ามาฟาดตรงปลายเท้า3-4 ที
ครับ
สักพักก็แบบมีเสียงเตะกระป๋องน้ำอัดลมที่อยู่ในห้อง
อืม
แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นอยู่ดีมันมีเสียงเหมือนคนมีเล็บยาว
ครับ
ขูดอยู่ตรงเสื่อดังอยู่อย่างนั้นประมาณ5
อ่า
ที น้องคุณปาพยายามจะปลุกเพื่อนทั้งสวดมนต์อะแต่เพื่อนก็ไม่ตื่นไอ้สิ่งนั้นก็ไม่หายไป
อ่า
จนน้องคุณปาต้องทนได้ยินอย่างนั้นอะจนถึงตอนเช้า
ครับ
ไม่ได้นอนเลยทั้งคืน แล้วก็มาเล่าให้คุณปาล์มเนี่ยฟัง คุณปาล์มพอฟังงั้นก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบวิญญาณร้ายอะไรหรือเปล่ามารบกวนเวลาที่เราแบบจะพยายามจะนำเรื่องของพระเจ้ามาเผยแผ่แต่น้องคุณปาล์มบอกอีกอย่างว่า
อืม
ไอ้คืนนั้นอ่ะเด็กชั้นสามอ่ะมาเล่นผีถ้วยแก้วกัน
อืม
แล้วมีคนหนึ่งอ่ะกลัวหยุดเล่นไปก่อน
อืม
ส่วนเพื่อนอีกคนในกลุ่มอ่ะบอกว่ามองออกไปทางหน้าต่างลงไปข้างล่างอ่ะ
ครับ
เห็นเหมือนผู้หญิงอ่ะใส่ชุดแดงแต่งตัวเหมือนอาจารย์อยู่ ตอนนั้นคิดได้ทันทีว่าไม่ใช่ พี่ที่เป็นอาสาสมัครแน่นอน
อืมอืม
ไม่ใช่คนที่มาร่วมกิจกรรมด้วยก็คงแบบต้องเป็นผี หลังจากนั้นน้องคนนั้นที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ ร่วมกิจกรรมไม่ได้กลัวจนต้องเอาผู้ปกครองอะมารับกลับบ้านไป
อืม ครับ
พอหลังจากกิจกรรมเสร็จอ่ะคุณปาล์มพยายามไปหาคำตอบว่าไอ สิ่งที่เห็นอ่ะมันคืออะไร
อืม
ก็เหมือนจะได้ข้อสรุปว่าก่อนหน้านี้ประมาณ5 ปีอ่ะมีคุณครูคนหนึ่งหัวใจวายเฉียบพลันแล้วเสียชีวิตที่โรงเรียน
อืม
ก็คิดว่าคุณครูอ่ะอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองอ่ะเสียไปแล้ว
ครับ
ก็เลยโผล่มาให้เห็นอยู่
อืม
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
เหมือนยังผูกพัน
ใช่ครับ
กับสถานที่
ครับ
ยังคงมา ทำงานเหมือนเดิม
ครับ
ยังคงวนเวียนลูปเนี่ยเหมือนเดิม จนกว่า อาจจะหมดอายุขัยจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้ว่า
ครับมั้งครับ
มันจะต้องวนเวียนอยู่แบบนั้นน่ะอีกนานเท่าไหร่และที่สำคัญคือ ทางสถานที่อ่ะ
ครับ
ได้มีการทำบุญอะไรอันนี้ก็ไม่รู้
ไม่น่ามีพี่
เออนะฮะพอทำบุญทีนึง นัก
เป็นเรื่องใหญ่อะพี่
ก็จะตกใจถูกมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่มันก็จะเป็นเป้าสายตาเลยว่าเฮ้ยอะไรวะ
ใช่
เฮ้ยทำพิธีอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการเมาส์ต่อกันนะอ๋อเชิญวิญญาณ
ครับ
ไล่ผียาว เออนะฮะนั่นคือแค่น้ำจิ้มเองนะ
ใช่พี่มันสั้นผมก็เตรียมอีกสั้นๆอีกอันหนึ่งมาเหมือนกัน
<laughs> ไม่มียาวกว่านี้อ่ะ
ไม่บอกพี่อู๋ตัดรวมเลยพี่
โอ้ โอ้เหมือนเดิมโอ้
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งจัดมา
ครับ ชื่อเรื่องบ้านแม่เฒ่าครับ
บ้านแม่เฒ่า
จากคุณเอครับ
อืมอืม
คุณเอบอกเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นตอนสมัยตัวเองประมาณ4-5 ขวบ
อืม
ประมาณ20 ปีที่แล้วคุณเอบอกว่าคนใต้จะเรียกยายว่าแม่เฒ่า
อืม
แล้วตอนนั้นอะเวลา จะไปเยี่ยมคุณยายเพราะคุณยายอยู่บ้านคนละจังหวัดกับคุณเอ
อืม
พอเวลาไปเยี่ยมสมัยนั้นติดต่อยากจะไปทีนึงก็คือสุ่มไปว่างเมื่อไหร่ก็ไป
อืม
แล้วเวลาขับรถไปถึงอ่ะ แม่คุณเอจะพูดอยู่เสมอว่าเอ้า ยายไม่อยู่บ้านนี่หว่าแล้วก็ขับกลับ แต่สิ่งที่คุณเอเห็นนะคุณเอบอกว่าตรงนั้นนะมันคือตำแหน่งบ้านคุณยายจริงๆ
อืม
แต่สิ่งที่เห็นคือเป็นป่ารกทึบ
ครับ
มีต้นกล้วยแล้วก็มีศาลตายายเก่าๆตั้งอยู่ด้านหน้า
อืม
เหตุการณ์เป็นอย่างเงี้ยประมาณ2-3ครั้งได้
ครับ
ตอนเป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกว่ามันเป็นอะไร
อืม
แต่พอตอนโตมาก็เริ่มคิดว่าไอ้สิ่งที่เห็นอะมันคืออะไร
อืม
แล้วบ้านของคุณยายเป็นบ้านลักษณะเป็นบ้านไม้ ตั้งเรือนสูง แล้วบันไดเนี่ยมีอยู่ประมาณ 4-5 ขั้นก็ขึ้นไปข้างบน
ครับ ครับ
เหตุการณ์ต่อมาเนี่ย คุณเอบอกว่าตอนนั้นอะไปกันทั้งครอบครัวก็มีพ่อแม่คุณเอแล้วก็น้องสาวอีกคน
อืม
ตอนนั้นไปเยี่ยมคุณยายแต่ครั้งเนี้ยคุณยายอยู่บ้านแล้ว ก็กำลังจะปลูกบ้านปูนอีกเรือนนึง แต่ยังไม่เสร็จ แล้วคืนเย็นวันนั้นอะก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวให้พ่อกับน้าชายนอนอยู่ข้างล่าง
อืม
ส่วนที่เหลือนอนชั้นบนกัน
ครับ
คุณเอบอกว่า กลางบ้านเรือนไม้มันจะมีเสาอยู่เสาหนึ่งกลางบ้านเลย
อืม
ก็จะเป็น ที่ไว้เสียบปลั๊กอะไรเสียบตู้เย็นเสียบหม้อหุงข้าวแล้วมันก็จะมีแสงไฟสีส้มๆอ่ะจากพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนั้นอยู่
ครับ
คุณเอบอกว่าครั้งแรกที่เห็นไฟสีส้มๆเนี่ยก็รู้สึกไม่ดีอะไรบางอย่าง คืนนั้นคุณเอนอนแล้ว ตื่นกลางดึกมาคนเดียว
อืม
บรรยากาศคือเงียบหมด คุณเอหันไปมองอยู่ตรงแสงไฟสีส้มๆอ่ะเพราะเป็นแสงสว่างจุดเดียวในบ้าน
อืม
คุณเอบอกว่าเห็นเป็นหน้าผู้ชายอ่ะลอยอยู่แถวนั้น
อืม
แล้วด้วยความที่แสงสว่างมันกระทบใส่ใบหน้า คุณเอบอกว่าเห็นใบหน้านั้นยิ้มให้อยู่
ครับ
คุณเอเห็นอย่างนั้นก็เอาผ้าคลุมโปง ก็ ไม่อยากมองก็คิดว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไรแต่ก็ไม่กล้าปลุกผู้ใหญ่เพราะคิดว่า
อืม
ตัวเองอ่ะเป็นเด็กพอเล่าไปกลัวเขาจะไม่เชื่อ
อืม
ก็เลย หันมามองดูอีกที คุณบอกว่าไอ้หน้าผู้ชายแก่นั้นอะยังอยู่
ครับ
แต่สิ่งที่เพิ่มมาด้วยคือเพิ่มอีกสองข้างเป็นใบหน้าผู้หญิง
อืม อืม
ที่กำลังยิ้มให้คุณเออยู่
ครับ
พอคุณเอเห็นอย่างนั้นอะก็เอาหน้าซบคุณยายแล้วก็หลับไป
อืม ครับ
จนเรื่องราวผ่านมาประมาณ20ปีอะคุณเอบอกว่ายังรู้สึกกลัวไอ้แสงไฟสีส้มๆอันนั้นอยู่ แต่พอโตมาแล้วก็เริ่มถามคุณยายว่า สิ่งที่ตัวเองเห็นอะคืออะไร
อืม
คุณยายบอกว่าความเชื่อของคนใต้เขาก็เชื่อว่าแบบมีผีบรรพบุรุษอะคอยเฝ้าบ้านตัวเองอยู่
ครับ
แล้วสิ่งที่คุณเอเห็นวันนั้นอะน่าจะเป็นวิญญาณบรรพบุรุษมาดูน้องสาวอีกคนซึ่งเป็นน้องสาวเล็กอยู่
อืม อืม
ส่วนไอตอนที่เวลาไปบ้านอะเราไม่เห็นบ้านเห็นเป็นป่าไม้อะก็คิดว่าเป็นวิญญาณผีบ้านผีเรือนคอยแบบบังตาอยู่
ครับ อืม
แต่คุณเอก็สงสัยว่าตัวเองอะเป็นหลานทำไมต้องบังตาด้วย
อืม
เรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนบังตาทำไม
ใช่
เออบังตาจากอะไร
ครับ
ทำไมต้องบังตา
ใช่
บางที หลานไปบ้านตามต่างจังหวัดบางทีก็โดนเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีในส่วนของบรรพบุรุษอะ ไม่รู้
ใช่ไม่เป็นหลานตัวเอง
ว่านี่เป็นหลาน
ครับ
ว่านี่เป็นญาติอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขา ผมไม่จะติดคำว่าบางทีทำไมเนี่ย คือท่านอาจจะออกมาเพื่อที่จะมาดูแหละ
ครับ
ใครมาบ้านยังไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นลูกหลาน แล้วก็กลายเป็นว่าลูกหลานก็ดันไปอยู่ถูกที่ถูกเวลา
ครับ
อยู่ในคลื่นเดียวกันก็เลยมองเห็นก็เลยจูนติดก็เลยเนี่ยกลายเป็นว่า ผีบรรพบุรุษมาหลอก ผีบรรพบุรุษมาปรากฏตัวให้เห็น
อ่ะ
ลูกหลานก็เลยกลัวก็ต้องมีการไปบอกกล่าวบางทีทางคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านก็ลืมบอกบรรพบุรุษว่าจะมีลูกหลานมานะ
ครับ ครับ
ไอ้เคสอย่างเงี้ย เป็นเรื่องเล่าบ่อยมากนะเพราะว่าบ้านตามต่างจังหวัดอย่างที่เราคุยกันหลายครั้งนะ ก็จะมีรูป
ครับ
บรรพบุรุษเนี่ยแขวนเต็มเป็นวอลเปเปอร์ ตั้งแต่ยุคสมัย สงครามโลก
ครับ
อย่างเงี้ยจริงอ่ะก็เรียงกันมา มีความรู้สึกว่าเวลาไป บ้านแล้วไปตามต่างจังหวัดแล้วไปเจอรูปอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ บ้านเราญาติเราอ่ะ น่ากลัว
ใช่ใช่พี่
จะบอกไม่ถูกว่ามันก็โอ้โหแล้วแต่ละรูปเอาจริงๆรูป คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแต่ละคนถ่ายรูปสมัยก่อนน่ะไม่มียิ้ม
เออ หน้า
ไม่มียิ้ม
หน้าแบบขึงขังมากพี่
หน้าแบบ ดุๆอ่ะ
ใช่
สมัยก่อนคือเขาถ่ายรูปเขาไม่ยิ้มกัน
ครับ
เขาจะเป็นความเชื่อที่แบบถ่ายรูปห้ามยิ้มนะ ห้ามเห็นฟันนะห้ามแบบห้ามมีรอยยิ้มอ่ะถ่ายรูปต้องแบบหน้านิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย จน ก็เลยผมว่าผู้ใหญ่หลายๆคนติด
ครับ
เวลาจะถ่ายรูปหน่อย
ตึงตึง
ต้องตึงก่อน นะฮะไม่เหมือนกับสมัยนี้เนี่ยถ่ายแบบประชาชนเนี่ยทุกวันนี้นะยังยิ้มได้ยิ้มได้ให้รู้ว่ายิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นก็จะหน้าแบบดุๆไปหน่อย
ยิ้มได้ ครับ
ก็อย่างเห็นภาพบรรพบุรุษที่แบบโอ้โหหน้าดุๆแล้วบางทีเราก็ ดูน่ากลัวนะ เป็นทุกบ้านจริงฮะจริงจริงจริงรูปถ่ายบรรพบุรุษอะ
ครับ
รูปขาวดำอะดูได้เลยทุกรูป ดุทุกรูป แล้วตาดุๆแล้วเราเป็นเด็กเราก็มองแล้วเหมือนท่านมองตามอ่ะ
ใช่พี่
บางทีก็หลอนเหมือนกัน นะฮะ น่ะ เขาบอกเป็นทุกบ้านใช่นะครับบัตรประชาชน มาต่างจังหวัดน่ากลัวครับยิ่งดึกยิ่งน่ากลัวใช่ครับต่างจังหวัดบรรยากาศบ้านตามต่างจังหวัด
ครับ
ยิ่งดึก ไม่ต้องดึกหรอกผมว่า สักทุ่มหนึ่งอ่ะต่างคนต่างอยู่แล้ว
โอ้ยพี่6 โมงเย็นมันก็เริ่มน่ากลัวแล้วพี่
บ้านใครบ้านมันแล้ว
ครับ
ต่างคนต่างก็เข้าไปกินข้าวเสร็จปุ๊บดูทีวีปิดบ้านเงียบกันถนนนี่เงียบละถ้าไม่ใช่เด็กสายแบบออกมาเฮฮาจริงๆอ่ะก็ไม่ค่อยได้ออกหรอก
ใช่ครับ
ถ้าอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้บรรยากาศแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ในบ้าน นะฮะอ่ะนั่นคือ เรื่องจากเมลอีกหนึ่งเรื่อง
ครับหมดแล้วพี่หมด
นี่แค่น้ำจิ้ม
หมดแล้วพี่หมดแล้วพี่ไม่ต้องชงพี่
<sighs> คุณไม่ขึ้นไหมชงไม่ขึ้นดันไม่ได้วันนี้นะ
พี่ต้องไปชงเจวี่แทนครับพี่
ไอ้นี่นะ หยอดเป็นมานะ
ใช่พี่
หยอดเป็นมานะไอ้นี่ของมันเยอะ
ผมมีให้พี่แค่เนี้ยนะครับหมดตัวผมแล้วพี่
แบงค์ต้องเตรียมมาประมาณสัก 20-30 จำไว้ในหัว 20-30 เรื่อง
ไม่ไหวพี่ผมพูดเลยตรง
ใครจะไปทำได้จะบ้าหรือไงล่ะ
ๆพี่ทำได้ครับผมเชื่อตัวพี่
ไม่ได้ครับผมพี่ทำไม่ได้ครับผม ทุกวันนี้ไปเล่าอังคารคุมโปงนะ ไปเล่าที2เรื่องเนี่ย
ครับ
ก็มานั่งฟังแล้วฟังอีกกลัวตกหล่น
อุ้ยพี่เล่ายาวไงพี่ผมเล่าสั้น
กลัวเล่าได้ไม่เหมือนต้นฉบับ
ครับ
นะกลัวไปทำรายละเอียดเขาตกหล่นแล้วก็ เราต้องให้เกียรติต้นฉบับเขาก่อน
ใช่ครับ
นะฮะนั่นคือเรื่องจากเมลที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังส่งเข้ามาที่อีเมลของรายการอย่างที่บอกว่าสำหรับท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ใช้วิธีการแบบนี้นะฮะช่วงท้ายรายการทั้งเจ๊หวีแล้วก็น้องแบงค์ สลับสับเปลี่ยนกันมาเล่าเรื่องเมลขอบคุณทุกท่านที่ส่งเมลมาที่ theghostradiothailand@gmail.com ด้วยนะครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ